สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับคนหลงทาง Channel ครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมีผู้ช่วยมา อ่าคลิปที่แล้วผมบอกว่าผมจะไปตามติดคุณดุ๊กหรือเสี่ยดุ๊กนะฮะ วันนี้ผมผมเจอละ เสี่ยดุ๊กแซงผมไปเมื่อกี้เนี่ยผมจี้ตูดไป เดี๋ยวไปสัมผัสรถเสี่ยดุ๊กใกล้ๆกันครับเดี๋ยวไปคุยกับเสี่ยดุ๊กกันครับครับผมตามผมไปเลยครับ
ครับผม
สวัสดีครับนี่ครับเสี่ยดุ๊กเสี่ยดุ๊ก
ครับผม ครับผม อันนี้เจอเสียป๋องนะครับ
วันที่คุยไว้ครับว่าคันนี้ผมจะเกาะติดเป็นคันต่อไป
ไม่ได้ล้างเลยครับพี่แดงครับพี่แดง
เอ้ยพี่แดงครับเสียแดงเสียแดง
อ่าเสียแดงสแกนเนียครับ
อันนี้อันนี้ตีตั๋วตีตั๋วมาจากไหนก็เนี่ย
อันนี้นี่นี่ นี่ต่อจากระยองระยอง
โอ้โห
ซื้อตั๋วมาจากระยองครับ มกอ่ะมกอ่ะมกอ่ะ โอ้ใส่มกอ่ะ
โอ้วันนี้ไม่ได้ใส่มาเลยเนี่ยเอาซักเอาซัก จะไม่ใส่อย่างกันวันนี้เนี่ย
กระเป๋าดีดำครับ
เอ้
นี่ฝากฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
อันนี้ครับครับนี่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 ทีมงานเนี่ยนี่ก็คืออีกอีกหนึ่งหนึ่งคนนะครับในทีมงานของอ่าใจถึงพึ่งตื่นเนาะ
หมวกครับหมวกครับ ครับผม ของร้อยโทนะครับ
ร้อยโท
ครับประธานครับร้อยโท
เออ
ร้อยโทยึดเป็นประธานนะครับ ที่บอกมาเลยครับ
ผมไปเข้าไปเอาสามสี่ครับวันนี้ใส่เข้าบ้าน
ไอหนึ่งครับรถสวยอีกคันหนึ่งครับรถเชียงใหม่ครับ
เน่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 
รถสวยเชียงใหม่อีกคันหนึ่งนะครับ
อุตส่าห์วิ่งตามตูดเมื่อกี้ว่าเสี่ยดุ๊กยังไม่จอดครับเนี่ย
จอดแล้วครับจอดแล้วเราบอกพี่แดงว่าจอดรอเลย
เดี๋ยวมามาดู ดูความเงาของนะฮะโอ้โห
เอาแต่หัวครับ
หลังจากคลิปที่แล้วนี่ของของร้อยโทนี่เขาเป็นสิงห์เหนือ
ครับ
นี่ครับตัวจิ๊บสายใต้ของเรา
สายใต้สายใต้ครับฝากด้วยครับ
นี่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนี่ก็ใจถึงครับ นี่ก็ทีมงาน
วันนี้รวมพลครับ รวมพลคนใจถึงพึ่งตื่น
ครับนี่เพิ่งตื่นครับเที่ยวแรกครับเพิ่งออกบ้านครับ
โอ้โหเที่ยวแรกเลย
เที่ยวแรกครับเพิ่งออกบ้านครับเวลานี้ครับ
นี่ฮะดูความโอ้
ฝากด้วยนะครับร้อยโทเป็นประธานกลุ่มนะครับ
แต่ง นี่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  ไฟเนี่ยไฟเนี่ยสวยนะเนี่ย
ครับ
แต่ว่านึกว่าจอดแต่ว่าผมกายมาหันตัดหัวตัดหางไว้อะตัดหางไว้พี่
ครับ ครับมาตามหาเอาหัวลงบ้านครับ ครับร้อยโทครับผม อ่านะครับนี่ก็อันนี้กำลังโปรโมทนะครับเดี๋ยวเป็นโครงการเสื้อกำลังสั่งทำนะครับ
<laughs> นี่บอกมีมีเสื้อเดี๋ยวสั่งทำครับวันนี้ผมตามจนเจอตามจนเจอพี่ดุ๊กตามตูดเราจนเจอ
ครับ เจอตามจนเจอ ครับคิดว่าจะไม่เจอกันแล้วครับ
<laughs> ออกมาวิ่งตามตูดเลยคราวนี้
อันนั้นก็อีกคันนะครับทีมงานนะครับ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ไปเมื่อไหร่มาหมวกอ่ะ โอ้เอาได้มาใส่สักเตือ
เข้ากล้องนะเข้ากล้องหน่อย
นะครับอีกหนึ่งคนครับนี่นี่กับใจ
เออ อ่าอันนี้ก็ทีมงานนะครับ
ใจถึงพึ่งตื่นครับนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวมาสำรวจรถพี่ดุ๊กกันหน่อยครับโอ้โหพี่แกแต่งนี่สุดยอดบังฝุ่น
เนี่ยเนี่ยกำลังตื่น
บังฝุ่นก็จัดเต็ม อ่ามีบังหลังล้อด้วยครับ พี่ดุ๊กบอกยังยังไม่ได้ล้างวันนี้ไม่เป็นไรไม่ล้างก็รอครับไม่ล้างก็รอ
คนลูกนี้แล้วคนคนหลงทางนะครับเราฝากฝากติดตามช่องคนหลงทางด้วยนะครับ
ครับผมครับครับครับ
ฝากติดตามช่องคนหลงทาง Channel ด้วยนะครับ
คนหลงทาง Channel ครับโดยผมมิสเตอร์ป๋อง
ครับผม
ก็ทีมงานเดียวกันครับทีมงานเดียวกันเนี่ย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 
ครับผมทีมงานเดียวกันครับนี่ก็ทีมงานเดียวกันนะครับ
นี่
มาได้มาได้มาได้
นี่นี่นี่พี่แดง
เอ อพี่แดงครับพี่แดง
อันนี้อันนี้ที่ตั๋วมาไกลที่ตั๋วมาไกลน่ะ
ซื้อตั๋วครับซื้อตั๋วมาจากระยองเลยครับ
<laughs> ดึงมาเลยอ่ะ
ดึงดึงมาเลยดึงมาวิ่งเชียงใหม่โดยเฉพาะเลย
งาน นี้
บอกเที่ยวไหนครับเที่ยวสองครับ
เที่ยวแรกครับวันนี้ใส่เข้าบ้านใส่เข้าบ้านวันอาทิตย์ใส่แล้วเข้า
เที่ยวแรก อ๋อ
เออผมลงพุ่งอ่ะ
บ้านเลย
พุ่งเจ้า
<laughs> อ่าพูดมาเจ้า วันนี้เอาลูกสาวมาด้วยลูกสาวอยู่บ้านบอกร้อน
มันร้อนอ่ะตักแอร์ตักแอร์
มานั่งรถ
นั่งตากแอร์เนาะ
นั่งไง เปลืองค่าขนมแม่มแล้ว <laughs>
แน่นอนกะ
พี่ไปแลกเครื่องจักรวันไหนครับ
อ่าผมจะไป น่าจะกลางเดือนนะครับ กลางเดือนประมาณวันที่สิบ
โอ้ยเอาได้ไปไปพร้อมไอ้แล้วเดี๋ยวไปตรวจกันแล้วหรอไปมาละ
ประมาณแล้วเหรอ
ดิดรถไปพร้อมไม่อ้วนแล้วกะไปตีรถวิ่งไป ขับรถสามวันอ่ะขึ้นลงกรุงเทพสามเที่ยวอ่ะ
ทีเวนนะครับอ๋อ ทีมงานใจถึงเพิ่งตื่นนะครับเที่ยวแรกของจริงนี่ก็เที่ยวแรกนะครับเที่ยวแรกครับเที่ยวแรกครับ
ใจถึงพึ่งตื่นแล้ว อ่าอันนี้อันนี้อันนี้รวมพลใจถึงพึ่งตื่นนะยังมีอีกเยอะนะครับทีมงานใจถึงพึ่งตื่นเดี๋ยวผมจะผมจะไปสัมภาษณ์ใกล้ชิดให้ครบทุกคนนะทีมงานใจถึงพึ่งตื่นเราเนี่ย
เที่ยวเดียว ครับครับครับ อ่าเอาทีละคันทีละคันเลยนะครับเนาะ
อ่า คลิปต่อไปนะคลิปต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวต้องฝากฝากเสี่ยปอนนะ
ครับเสียปอนครับเสียปอนนะครับผม
อ่าเสี่ยปอนรถของคุณ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีพี่ต้นด้วยพี่ต้นอ่าพี่ต้นเดี๋ยวผมก็จะไปรถของคุณเหมือนเดิม
อ่าพี่ต้นครับครับ รีวิวทีละคันเลยนะครับเนาะ
อ่าครับผมวันนี้เรามาเรามามาชมรถเสี่ยดุ๊กโอ้โห เงาแวบ
เงาแต่หัวนะครับกระบะไม่ใช่เงา
<laughs>
ฝนตกครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขนาดไม่ไม่ล้างนะไม่ล้างยังหล่อนะครับเนี่ยโอ้โห อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเสือใต้ตัวจริงอะเสือใต้เพราะว่าสิงห์เหนือสิงห์เหนือวันนั้นของของร้อยโท
ครับ
อ่า วันนี้มาเจอเสือใต้ครับ เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
สำหรับครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มามาเจอกับทีมงานของใจถึงพึ่งตื่น by เด็กโรงโม่นะครับ ครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับผม แล้วก็ยังไงก่อนจบคลิปนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับคนหลงทาง Channel นะครับ คลิปต่อไปครับเอ่อคลิปต่อไปนี่ของ
รถเสียปอนครับรถเสียปอน
อ่าเสี่ยปอนเสี่ยปอนผมจะตามรถคุณนะรถเสี่ยปอนแล้วก็
อ่ารถพี่ต้นครับ
อ่า อ่าพี่ต้นพี่ต้นอีกคันหนึ่งเตรียมตัวครับเตรียมตัวให้รอเดี๋ยวเราเจอกันครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ